เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย เขามีอะไรพิเศษพิเศษซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขความลับของพวกเขากันครับ โดยจะเจาะลึกจากข้อมูลทางโหราศาสตร์ไทย เพื่อให้เข้าใจตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาแบบหมดเปลือกไปเลย เอาละครับ เราจะมาดูกันในเรื่องอะไรบ้าง ก็จะเริ่มตั้งแต่แก่นแท้ในตัวตนของเขาเลย แล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องการงาน การเงิน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยไกด์เรื่องสีมงคลที่เอาไปใช้กันได้จริง น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ ส่วนแรกเลยนะฮะ เรามาเริ่มกันที่แก่นแท้ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นหัวใจของคนวันจันทร์กันก่อนเลย ธรรมชาติและจิตใจที่อ่อนโยนของพวกเขาครับ เขาว่ากันว่านะครับ แก่นแท้ของคนวันจันทร์เนี่ยผูกพันอยู่กับดวงจันทร์แบบลึกซึ้งมากๆ แล้วก็เป็นพลังงานของดวงจันทร์นี่แหละครับ ที่เป็นตัวหล่อหลอมบุคลิกของพวกเขาขึ้นมา ในแบบที่น่าทึ่งจริง ๆ คือหลายแหล่งข้อมูลเนี่ยพูดตรงกันเป๊ะเลยครับว่า คนวันจันทร์เขาจะเป็นคนพูดจานุ่มนวล มีจินตนาการสูง แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าพื้นฐานเขาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น แล้วก็รักสงบสุดๆเลยครับ แต่ว่านะ จุดที่น่าทึ่งสุดๆเลยก็คือ ความเป็นสองด้านในตัวของพวกเขานี่แหละครับ คือภายนอกอาจจะดูอ่อนโยน ดูนิ่งๆ ใช่ไหมครับ แต่ลึกๆข้างในเนี่ย โห มีความแข็งแกร่งซ่อนอยู่ หรือที่เขาเรียกกันว่าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เป็นความเด็ดเดี่ยวที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ แล้วนิสัยแบบนี้เนี่ยพอมาอยู่ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ มันจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันต่อในส่วนที่สองเลยครับ พอเป็นเรื่องความรักปุ๊บนะ คนวันจันทร์นี่คือทุ่มให้หมดใจเลยครับ เขาจะมองหาความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้ง มั่นคง แล้วก็จะใส่ใจคนรักแบบสุดๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่เขาเป็นคนอ่อนไหวมากๆ เนี่ย ก็เลยต้องการความมั่นใจจากคนรักเป็นพิเศษ อาจจะมีอาการน้อยใจง่าย หรือรู้สึกไม่มั่นคงได้ง่ายหน่อยครับ แล้วแล้วแล้วมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ คือมีการจัดอันดับด้วยนะ ว่าคนวันจันทร์เนี่ยมีความอดทนในเรื่องความรักสูงเป็นอันดับสองเลย โอ้โห ก็เพราะว่าเวลารักใครแล้ว เขาก็พร้อมจะให้โอกาสเสมอเลยนั่นเองครับ มันมีคำพูดหนึ่งครับ ที่ผมว่าสรุปความเป็นคนวันจันทร์ได้ดีมากๆเลย เขาบอกว่าเกิดวันจันทร์ หัวใจของคุณคือของขวัญล้ำค่า แต่อย่าลืมฟังหัวใจตัวเองด้วยนะ มันสะท้อนเลยนะว่าเขาเป็นผู้ให้โดยธรรมชาติจริง ๆ แต่ก็เป็นคำเตือนที่สำคัญมากๆเหมือนกัน เอาละครับ พักเรื่องหัวใจไว้แป๊บหนึ่ง มาดูอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องงาน เรื่องเงิน บุคลิกแบบนี้จะส่งผลต่อเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง ด้วยความที่เขามีความครีเอทีฟสูง แล้วก็เข้าใจคนอื่นมากๆนะครับ คนวันจันทร์เลยจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยในงานที่ เอ่อต้องใช้ใจคุยกับคน หรือว่างานที่ต้องสร้างสรรค์อะไรสวยๆ งามๆ ขึ้นมานะครับ แล้วพอมาเรื่องเงินนะ เราก็จะเห็นความเป็นสองบ้านของเขาอีกแล้วครับ คือปกติเนี่ยเขาจะเป็นนักวางแผนตัวยงเลยนะ รอบคอบมากเรื่องใช้เงิน แต่มีแต่ครับ ถ้าเป็นเรื่องเพื่อนหรือคนรักที่เดือดร้อนมาเนี่ยเขาพร้อมเปย์เลยนะ บางทีก็ลืมดูงบไปเหมือนกัน นอกจากเรื่องนิสัยแล้วนะครับ รู้ไหมครับว่า พลังของดวงจันทร์เนี่ยยังส่งอิทธิพลไปถึงเรื่องสุขภาพของคนวันจันทร์แบบเฉพาะตัวมากๆด้วย คือเพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยเขามีดวงจันทร์เป็นดาวประจำตัวใช่ไหมครับ มันเลยทำให้เขามีสิ่งที่เรียกว่า mind body connection ที่แข็งแกร่งมากๆ พูดง่ายๆก็คือ เวลาเครียดปุ๊บ ร่างกายมันฟ้องออกมาเลย มันแสดงอาการออกมาด้วยเสมอครับ โดยเฉพาะจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ตามข้อมูลที่เขาให้มาก็คือ พวกระบบย่อยอาหารอย่างกระเพาะ แล้วก็ระบบของเหลวในร่างกาย พวกนี้เป็นจุดที่ต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้ทุกอย่างมันสมดุลก็คือ การดูแลตัวเองแบบง่ายๆ แต่ต้องสม่ำเสมอ ทั้งเรื่องร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องอารมณ์ครับผม เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว เรามีเคล็ดลับแบบสนุกสนุกๆเอาไปใช้ได้จริงมาฝากกันด้วย นั่นก็คือคู่มือ สีเสื้อมงคลที่จะช่วยเสริมพลังบวกได้ในทุกๆวันเลย ใครที่เกิดวันจันทร์นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูได้เลย อย่างข้อมูลจาก โอเฟียมบล็อกสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาก็บอกว่า ถ้าใส่เสื้อตามสีนี้ในแต่ละวัน อย่างวันจันทร์ก็ใส่สีเหลืองอ่อน สีครีมอะไรแบบนี้ มันจะช่วยเสริมพลังบวกได้ดีมากๆเลยครับ อ๋อ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับสำคัญมากเลย สีที่คนวันจันทร์ควรจะเลี่ยงเลยก็คือ สีแดงครับ ตามตำราเขาถือว่าเป็นสีกาลกินีโดยเฉพาะเลยนะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคนวันจันทร์ครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆก็คือ เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งซ่อนอยู่ในความอ่อนโยน มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความลึกซึ้งทางอารมณ์ที่แบบน่าทึ่งมากๆเลยอะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า เอ๊ะ ไม่ว่าจะมองในมุมของโหราศาสตร์ หรือจะมองในแง่ของจังหวะธรรมชาติก็แล้วแต่ พลังงานที่ดูเหมือนจะอ่อนโยนของดวงจันทร์เนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตของคนเรามากแค่ไหนกันแน่นะครับ